สวัสดีทุกท่านครับผมทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล วันนี้วันอังคารที่ สิบเจ็ด ธันวาคม หกเจ็ด วันนี้ทนายจะมาทำเรื่องของสจ.โต้งที่ถูกยิงถึงแก่ความตาย คลิปเมื่อวานนี้ที่ทนายทำไป ในประเด็นที่ว่า ทำไมสจ.โต้งจึงกลับเข้าไปใน บ้านอีกหลังจากที่ออกมาแล้ว นะครับ แล้วใครเป็นคนที่โทรศัพท์เรียก หรือว่ามีใครตะโกนเรียก หรือว่าทำไมถึงกลับเข้าไปโดยเหตุผลส่วนตัว แล้ว อีกท่านหนึ่งนะครับสจ.อุ เหตุใดถึงก็ไม่ได้เข้าไปด้วย สุดท้ายแล้วก็เกิดโศกนาฏกรรม ดังที่พวกเราทราบทราบกันอยู่ วันนี้นะครับ ทนายก็จะมาสรุป ความเห็นคอมเมนต์ต่างๆที่คลิปที่เมื่อวานนี้ทนายทำไป เอาพูดง่ายๆเลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีความสงสัยแล้วก็ข้องใจ บางคนเนี่ยโทษเลยนะครับว่า ท่านสจ.อุเนี่ยน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง ซึ่งในประเด็นเนี่ย มันก็เป็นความเห็น แต่ว่า ทนายยังไม่อยากที่จะให้ทุกคนคิดไป เป็นลักษณะนี้ เพราะว่ามันจะกลายเป็นการกล่าวหา แต่ว่า มาดูนิดหนึ่งนะครับว่าหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ย คนในบ้านทั้งหมดที่ชายฉกรรจ์เนี่ย โดนจับทั้งหมดเลย โดยที่ตำรวจตั้งข้อหาว่า ร่วมกันนะฮะร่วมกันฆ่ารู้สึกลักษณะว่ามีการเตรียมการไว้ก่อน เตรียมการไว้ก่อนก็คือ ร่วมกันฆ่าโดยการเตรียมการไว้ก่อน เอาง่ายๆเนี่ยเหมือน เหมือนนักเรียนพวกนักเรียนอาชีวะที่เขาไปตีกันอย่างเงี้ย บางคนนี่ก็ไปตั้งเรียกว่าไปซ่องสุมกำลังไปละ เจ็ดแปด คน นะฮะบางคนมีมีดมีไม้มีอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ นักเรียนจากสถาบันต่างมาต่างสถาบันมาผ่านมา ก็เข้าไปรุมตีรุมทำร้ายเขาถึงแก่ความตายอันนี้เขาเรียกว่าร่วมกันฆ่าโดยการตัดเตรียมไว้ก่อน นะแล้วก็เหมือนกับแบ่งหน้าที่กันทำอะไรอย่างนั้นนะฮะแต่จริงๆมันก็ถือว่าร่วมกัน คดีของสจ.โต้งที่ถึงแก่ความตายหรือเรียกว่าผู้ตายก็ได้นะครับ ตำรวจเนี่ยหลังจากเกิดเหตุวันนั้นก็จับทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ตั้งข้อหาว่าร่วมกันฆ่า ซึ่ง ข้อหาเนี่ย เผลอๆแล้วเนี่ยบางคนก็อาจจะมองว่าเออ มันถูกต้องแล้ว เพราะคนที่อยู่ที่ที่ที่เกิดเหตุเนี่ย ก็จะถือว่ามีส่วนร่วม แต่จริงๆแล้วเนี่ยอย่างโกธรเนี่ยท่านอายุ แปดสิบสี่ แปดสิบห้า แล้วเนี่ย ท่านไม่มีปัญญาไม่มีศักยภาพ นะครับแล้วก็ไม่มีความจำเป็นเนี่ยที่จะต้องไปร่วม นะฮะไปร่วมกันร่วมกันอย่างน้อยสุดก็ต้องมีการแสดงบทบาทออกมาเช่น เอามันเลยนะครับยิงมันเลย หรือเข้าไปผลักอกหรือเข้าไปชกต่อยหรือแสดงลักษณะของการร่วม นะแต่ท่าน บอกแล้วว่าอยู่ในห้องนอนแล้วท่านจะไปร่วมกันได้ยังไง แต่ถ้าท่านจะเป็นคนใช้ คนใช้คนใจจ้างวานหรือใช้เนี่ย มันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งแต่ประเด็นนี้ตำรวจเขาไม่ได้ตั้งข้อหานะครับว่า โกธรเนี่ย ไปจ้างวานหรือใช้พวกนี้ไปกระทำความผิด เพราะปกติแล้วเนี่ยถ้าการไปจ้างวานหรือใช้เนี่ย มันมันต้องจับผู้กระทำความผิดได้ก่อน นะแล้วก็ผู้กระทำความผิดสืบสวนมาแล้วว่าเฮ้ย หรือกระทำความผิดเรื่องนี้ด้วยเหตุผลอะไรวะอ๋อมันมีคนจ้างคนใช้คนวานมาก็เอาหลักฐานเนี่ยอาจจะเป็นการซักทอดหรือพยานหลักฐานเส้นทางโอนเงินหรือการพูดคุยการติดต่ออะไรเงี้ย มาออกหมายจับ ผู้ใช้ผู้จ้างวานอีกทีหนึ่ง อันนั้นมันจะเป็นสเต็ปที่สองหลังจากที่จับผู้ก่อเหตุได้ แต่ ของคดีเนี่ย มันมีการจับไปทันทีโดยว่าร่วมกันกระทำความผิด ดังนั้นนี่นะครับช่องว่างของคดีเนี่ย ทนายทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้ว่า โกธรเนี่ยไปร่วมกันตรงไหน ท่านท่านลองคิดถึงภาพ อย่างที่ทนายพูดนักเรียนกลุ่มหนึ่งสิบกว่าคนเนี่ยไปร่วมกระทำความผิด ไปรุมตีคนเนี่ยมันจะต้องมีบทบาทในขณะเกิดเหตุในตอนนั้น นะฮะไม่ว่าจะยืนคุมเชิงไม่ว่าจะกันไม่ให้คนเข้าไปช่วยไม่ว่าจะชี้หน้าด่าเอาไปเลย หรือเป็นคนลงมือเวลาจับเขาก็จับไปหมดเพราะถือว่ามันมาร่วมกันกระทำความผิดแต่อย่าง โกธรเนี่ยจะไปร่วมได้ยังไงเนี่ย ประเด็นเนี่ย มันเป็นข้อกฎหมาย นะครับทนายก็อยากจะมา ชี้แจงให้หลายๆท่านนะที่ อาจจะหลงทางกันไปในเรื่องนี้ว่าการที่ตำรวจเขาจับ โกธรไปด้วยในวันนั้นถูกแล้ว เพราะโกธรเนี่ยเขาเขาเขาต้องมีส่วน นะทุกคนบอกต้องมีส่วนอาจจะมีการวางแผนหรืออะไรก็แล้วแต่ นะฮะถ้าถ้าว่า การวางแผนเนี่ย ก็ยังไม่รู้ว่าวางแผนยังไงวางแผนยังไงวางแผนเมื่อไหร่ นะครับ แล้ววางแผนที่ไหน แต่รู้ๆก็คือว่า มันมีมือปืนเนี่ยที่รับสารภาพในวันนั้นสองคนว่าได้ ร่วมกันใช้อาวุธปืน ยิงผู้ตายถึงแก่ความตาย แล้วก็ยังไม่มีการซักทอดใครเลยนะครับเท่าที่ฟังข่าวมายังยังไม่มีการซักทอดใครเลยว่าใครเนี่ยเป็นคนใช้คนเป็นจ้างวาน นะฮะเพียงแต่บอกว่าเกิดจาก มือปืนนะฮะเขาบอกว่าเกิดจากการบันดาลโทสะเพราะถูกตบหน้าซึ่งประเด็นเนี้ย ทุกคนมองแล้วมันไม่ใช่มันไม่ใช่การบันดาลโทสะเพราะถูกตบหน้าแน่นอนโดยเฉพาะคนที่ ถือปืนลูกซองเนี่ยที่เป็นคนยิงนัดแรกเนี่ย มันเป็นไม่เป็นไปไม่ได้แล้วครับที่ผู้ตายเนี่ย นะครับจะไปตบหน้าเขาแล้วทำให้โดนยิงเนี่ยเห็นปืนแล้วก็ทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครสัญชาตญาณก็ต้องไม่ไปไม่ไปยุ่งคนถือปืนแน่นอน ดังนั้นนะครับเรื่องนี้เนี่ย มันก็กลายเป็นข้อกฎหมายแล้วก็เป็นช่องทางในการที่จะต่อสู้คดี ของ โกธรได้สูงมาก เพราะข้อหาที่ตำรวจตั้งให้เพื่อ จับในเขาเรียกว่า จับจับทันทีทันใดเลยเนี่ยว่าร่วมกันเนี่ย แล้วสังคมเนี่ยอย่างทนายไม่เชื่อว่าโกธรจะร่วม ไม่เชื่อหรอกครับ คนอายุขนาดนี้แล้วยิ่งบอกว่าเข้าไปนอนในห้องนอนแล้ว นะครับแต่ถ้าว่าถ้าบอกว่าเออใช้จ้างวานเนี่ยเอออันนี้มันยังมันยังเข้าแก๊ป นะครับแต่การใช้จ้างวาน มันก็ต้องไปจับ ให้มือปืนเนี่ยเขาซักทอดหรือหาพยานหลักฐานให้มาเห็นว่ามีการใช้มีการจ้างวาน ซึ่งสมัยก่อนก็คือเส้นเงินหรือมีการโทรศัพท์ติดต่อกันและมีการโอนเงินโอนเงิน นะครับแต่เคสเนี้ยมันมันไม่มี มันไม่มี ส่วนประเด็นของสจอุที่หลายคนเนี่ยเขาบอกว่า ดูแลแปลกๆนะฮะดูแลมีข้อสงสัย นะฮะซึ่งอันนี้ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะคิดเพราะดูจากกระแสความคิดแล้วนี่นะครับทุกคนพุ่งเป้าไปว่าสจเนี่ยมันแปลกๆแปลกๆหลายเรื่องนะครับเพราะว่าอาจจะแปลกๆว่าทำไม ไม่เข้าไป ด้วยกันในรอบสองพร้อมกับผู้ตาย แล้วก็ ออกมา คือคือเดินออกมาด้วยกันแต่คนหนึ่งเดินกลับไปผู้ตายเดินกลับไปทำไมตัวเองถึงไม่กลับไปเป็นเพื่อนปล่อยให้เข้าไป แล้วตัวเองก็ออกมานอกบ้านให้เขาเปิดประตูรั้วออกนอกบ้านก็เป็นเรื่องที่คนจะสันนิษฐานอะไรก็ได้นะครับแต่ทั้งหมดเนี่ย นะก็ ทนายขอว่าอย่าเพิ่งไปปักปำใครนะครับอย่าเพิ่งไปปักปำใครแต่ท่านสงสัยก็มันก็เป็นเหตุที่ ทนายไม่สามารถไปห้ามท่านได้นะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งไปชี้ชัด นะเดี๋ยว การสอบสวนเนี่ยมันจะค่อยๆคลี่คลายออกมาเองว่าเคสเนี่ย มันยังเป็นการวางแผนไว้ก่อนล่วงหน้า หรือ เป็นการวางแผน ลักษณะที่ว่า หลังจากเกิดการโต้เถียงกันมาแล้วแล้วก็ ผู้ตาย กับสจ.อุออกมาก็เกิดการว่าไม่ได้แล้วต้องจัดการเด็ดขาดเลยก็เลยวางแผนช่วงสั้นๆหรือเปล่า นะครับถ้าถ้าเป็นการวางแผนช่วงสั้นๆเนี่ย ก็อาจจะเป็นคนที่อยู่ในบ้านวางแผนส่วนสจ.อุเนี่ยเขาออกมาแล้วเขาคงไม่ไม่มีความเกี่ยวข้องแน่นอนแต่ถ้าว่าเป็นแผนยาวครึ่งเกมกันมาก่อนแล้วก่อนหน้านั้นแล้ว นะครับแล้วก็ได้จังหวะลงมือเที่ยวนี้ก็ต้องมาดูเนี่ยในวันนั้นเนี่ย ใคร เป็นคนสั่งการ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยการปฏิบัติงานครั้งนี้ ถ้าไม่ใช่เรื่องบันดาลโทสะแล้ว วันนั้นจะต้องเป็นคน ที่มีอำนาจพอควร นะครับแล้ว เป็นคนสั่งการว่าปฏิบัติการได้ตามแผนที่เราเคยปรึกษากันมาแล้วและวันนี้ก็เป็นเรื่องของการสบโอกาส แต่เพราะว่าผู้ตายเนี่ยเข้ามาใน กักกักดักแล้วนะครับแล้วก็คิดว่าหลังจากจากเกิดเหตุแล้วทุกอย่างก็จะเคลียร์ได้ นะฮะแต่ว่ามันก็พลิกโผเพราะว่ากลายเป็นว่าเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องที่สังคมเขาให้ความสนใจเป็นอย่างมาก โอเคครับจากทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลขอทุกท่านที่รับชมคลิปนี้มีความสุขความเจริญสวัสดีครับสวัสดีครับ